ดึงเอาป้ายของอีกทีม ออกให้ได้มากที่สุดนะครับผมนะฮะก็จะมีลำไยเอฟอยู่ทั้งหมด5 คน
ครับ
สีฟ้า5 คนสีเหลือง5 คน
ครับ
กองเชียร์สีฟ้าครบแล้วนะครับ5 คน หันหลังมาดูข้างหลังหน่อย มีป้าย โลโก้ประจำทีมครบแล้วนะครับสีเหลืองครบหรือยัง5 คน พอแล้วหันหลังให้ดูหน่อยหันหลังให้ดูหน่อยดูนี่ว่าแปะมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เห็นปะ ใหญ่สุดแล้วมั้ง
ง่ายง่ายง่าย
ใหญ่สุด
อันนี้ สีฟ้าครบยังครบยังเลย
ครบแล้วครับครบแล้วครับสีฟ้าผมพอ
พอยังนะเป็น5กำลังแปะอยู่นะครับ
สีเหลืองดูนี่ก่อนนะสีเหลืองนี่
พร้อมนะพร้อมนะ
<laughs> พวกนี้เนี่ยมีพิษมากเลยอะทำ
ฝั่งนี้เติมหน่อย
เอาง่ายๆนะครับ
อะไรก็ไหว้ กลัว
คือถ้าดึงออกโดนใครโดนดึงออกแล้วให้ออกมาแล้วกันนะครับจะได้แบบ
เอาดี
แล้วก็อย่าทำร้ายร่างกายกัน เราแบบกระชับมิตรเนอะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาเตะฟุตบอลกันต่อนะครับอย่ากระโดดถึงขั้นกระโดดเสียบสกัดล็อกคออะไรขนาดนั้นนะฮะ อ่ะ กองเชียร์เดินเข้ามา เป็นแถวเดียวกันกับ สมาชิกในทีมเป็นที่เป็น AF เลยนะครับตอนนี้นะฮะพร้อมแล้วนะครับ
เดี๋ยวเนี่ย
เอาเลย
เฮ้ยทำไมอันนี้
ขอเชียร์นิดนึง
โก
สีเหลืองรวมพลังสีเหลืองรวมพลังสีเหลือง
เดี๋ยว คุณแจ็คไรเดอร์คุณคิวเดี๋ยวคุณต้องออกมาด้วยนะ
ครับครับผม
สีเหลือง Yellow Storm สู้เว้ย
สีฟ้าสู้นะสู้เว้ย
เอาแจ็คออกมาคิวออกมา
เต็มที่นะเต็มที่
โอเคนะครับ
เต็มที่นะ
เรามีเวลาให้จริงๆเราบอกไว้5 นาทีนะครับแต่ว่า อาจจะลดหลั่นตาม ความสามารถนะครับถ้าเกิดดึงได้หมดก่อนทีมไหนหมดก่อนก็ชนะไปเลย
ครับผม
นะครับผมเอาล่ะตอนนี้ประจำที่ให้เรียบร้อย
ประจำที่
ทีมงานพร้อมไหมครับ
พร้อมพร้อมพร้อมสีฟ้าพร้อม
พร้อมแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
อะไรอะไร สีเหลืองโกงอะไรอีกแล้วอ่ะ
อะไรลุงนะลุงนะ
สีเหลืองจะโกงอะไรอีกแล้วอ่ะ
โอ้ฝรั่งฝรั่งอะไรโกงมา เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยเขาเอาฝรั่งมาเจอฝรั่งจริงด้วยตอนนี้
ฮะ
พร้อมแล้ว
ปกป้องไว้ปกป้องผู้หญิงก็ดูเป็นสุภาพบุรุษมากสีฟ้าเยี่ยมเลย
เตรียมตัว
เย้
ระวัง เริ่ม ลุย
หยุดหยุดหยุด
น้องเนี่ยหลุดนานแล้วยังวิ่งไปคนอื่นอยู่เลย
เฮ้ย
น้องคะ
ข้ามสีเหลืองนี่หลุดไปแล้วยังวิ่งไล่เขาอยู่เลยนะครับ
พี่ว่าไม่ถูกต้องนะถึงแม้พี่อยู่สีเดียวกับน้อง
ครับผม
เดี๋ยว
ขอดูก่อนว่าเหลือใครบ้าง
เหลือใครบ้าง
เหลือ
เหลือใครบ้างแล้วข้างหลังไม่มีใครใครไม่มีข้างหลังบ้าง
ผมไม่เหลือ เฮ้ยโปเต้เหลือโปเต้เหลือ โปเต้เหลือโปเต้เหลือ
เหลือใครบ้าง นี่ยังเหลืออยู่ ยังเหลืออยู่ ยังเหลืออยู่โอเค
อ้าว2-1นะ2-1โอเค
หลุดเหรอ
เฮ้ยเหลือครึ่งเดียวด้วยเหลือครึ่งเดียวด้วย
ยังได้อยู่
ยังได้ยังได้
ยังได้อยู่
ต่อนะ
โอเคยังอยู่ตอนนี้
เฉพาะในวงนี้ได้ไหม
เฉพาะในวงกลมนี้นะครับ
เฉพาะในวงนี้
เฉพาะในวงกลมนี้นะครับตอนนี้สีฟ้าเหลือ 2 คนนะครับ
เดี๋ยววงกลมนะวงกลม วงกลมนะ
โอเคนะครับพร้อมนะครับ
พร้อมเดี๋ยว
เดี๋ยว
จบเลย
เรา
โอเคพร้อม
กติกาตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะ เสียเปรียบไปนิดนึง ผมเพิ่มกติกาให้
เฮ้ยมันยุติธรรมแล้ว
ตรงไหนวะ
มันเล่นจนเหลือ2-1ก็ต้อง2-1ดิคุณจะมาเพิ่มกติกาอะไร
เดี๋ยว เมื่อกี้ตอนวิ่ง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 เนี่ยผมเห็นมันมีความมั่วซั่วเกิดขึ้นบางคนหลุดไปแล้วแต่ยังวิ่งได้ต่อ
โอ้โห
ตรงนี้อ่ะผมเพิ่มกติกาให้นะครับ30 วินาที ถ้ารอดสีเหลืองชนะ
เฮ้ยไม่ยุติธรรม
เฉพาะในวงกลมเฉพาะในวงกลม
ไม่ทราบว่าคุณโตมาทุกคนใส่กางเกงในสีเหลืองป่ะครับ
ครับผม
ทำไมคุณดูเข้าข้างสีเหลืองเลยครับ
อ่ะงั้นเพิ่มเวลาให้เป็น1 นาที
ถูกต้องแล้ว
นานมาก1 นาทีนี่นานมากนะครับผม
1 นาที1นาที1นาที1นาทีนะ
1 นาทีนะครับอยู่ในวงอยู่ในวง
1 นาที อยู่ในวงอยู่ในวง
อยู่ในวงอยู่ในวง
อยู่ในวงกลม พร้อมหนึ่ง
เดี๋ยว
เฮ้ยจับมือ
ระวั ง เตรียมตัว เริ่ม1 นาทีครับ วินาทีเท่านั้นนะฮะผมบอกแล้วนะครับเอาละ โอเคเรียบร้อยแล้วสองทีมมาตั้งแถวตรงนี้เลยมาตั้งแถวเลย มาตั้งแถวตรงนี้เลยนะครับ ตอนนี้เราได้ทีมผู้ชนะมาหนึ่งทีมแล้วนะครับ
มา โปเต้ มาก
เก็บเรียบร้อยตั้งแถวเลยตั้งแถวเลย
โอ้ยสีเหลืองก็จอก
สีเหลืองมาสีเหลืองมาสีเหลืองมา อ๋อเดี๋ยวต้องลงโทษด้วย
โดนลงโทษโดนลงโทษมานี่ก่อนเร็วมานี่เร็ว
เราบรรดาคนที่ ออกมาร่วมเล่นกิจกรรมนะครับมานะฮะมายืนตั้งแถวกันตรงนี้ด้วยนะครับ
น้องๆด้วยครับ
เอามายืนตั้งแถวก่อน
ทั้ง5 คนทั้งหมด10คนเลยนะครับ
10 คน10 คน
10 คนนะฮะเอายืนตั้งแถวยืนประกบคู่กันเลยนะครับผม
อ๋อ
เอาใครที่ออกมาร่วมกิจกรรมเรานะครับถ้าทีมเราแพ้เราก็ต้องแพ้ไปด้วยกันนะฮะแต่ไม่ต้องห่วงเรามีของที่ระลึกอะไรยังไงนิดๆหน่อยๆมอบให้อยู่แล้วนะครับเมื่อกี้สีอะไรชนะครับ
คนนี้
เฮ้ยโอ้โหนี่จะออก สีฟ้าเอ้า ตอนนี้ไปเริ่มให้เราบรรดา ผู้ชนะนะครับลงโทษผู้แพ้ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เลย
ผู้ชนะลงโทษผู้แพ้
มีใครโดนซ้ำไหม
ทำไม
ยังไม่มีนะเอาโอ้ยนี่ยังหน้าสะอาดอยู่หมดเลยนะครับสีเหลืองนะครับเอาเริ่ม
หยิบเลยหยิบเลย ปั๊มคนละทีนะ
เอาคนละทีนะคนละทีนะซ้อมซ้อม อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเราต้องโดนด้วยใช่ไหม
หยิบดีมากแน่น
อะไรนะไม่ได้ไม่ได้
รอก่อนว่าสีเข้มไหม
เข้มอยู่เข้มอยู่โอ้ยกลับไปไม่เอาปั๊บเลยมา
โอ้โหปากแดงเลย พร้อมเซตแรกพร้อมแล้วสตาร์ทหน้า เอาเร็วเร็วเลย
ให้มันดูเป็นพักหน่อย ต่อเนื่องเลยต่อเนื่องเลย
เฮ้ยหยุดเกมหยุดเกม เดี๋ยวให้500มาตีที่สีฟ้าดิเฮ้ย
โอเคนะครับ
เฮ้ย
แล้วเราบรรดากองเชียร์นะครับที่ออกมา ร่วมกิจกรรมกันนะครับเรามีเป็น